หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่น้ำเข้ามาดูแล้วอยากจะซื้อมากค่ะ ทำเลทองมากติดแม่น้ำบางปะกงติดมอเตอร์เวย์ ที่นี่เลยค่ะ โครงการบ้านมารวยริเวอร์ไซด์ โครงการนี้เขาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ โครงการนี้คือเป็นโครงการที่ใหญ่มาก มีเพื่อนบ้านอาศัยรวมกันอยู่กว่า สี่ร้อย หลัง และบ้านที่น้ำบอกว่าอยากซื้อคือหลังนี้ค่ะ คือคนเราไม่ได้ซื้อบ้านบ่อย แต่ถ้าเจอบ้านที่ถูกใจก็อยากจะซื้อ และหลังนี้ก็เป็นแบบนั้นค่ะ หลังนี้ก็คือใหญ่มาก หกสิบสามจุดแปด ตารางวา แต่ราคาเริ่มต้นแค่ ห้า ล้านบาทเท่านั้น มีถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ตัวโถงบ้านห้องรับแขกก็คือกว้างมาก สามารถ built-in ได้ทั้งโซนรับแขกโซนพักผ่อน โซนนั่งกินข้าวหรือว่าจะโซนบาร์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นโซนครัวแบบนี้ก็ได้ด้วย จริง ๆ บ้านหลังนี้ก็คือบ้านในฝันเลยค่ะ ก็คือตรงใจทุกแบบถ้าซื้อบ้านได้ครั้งเดียวก็จะซื้อหลังนี้แหละ เดี๋ยวน้ำจะพาขึ้นไปดูชั้นสองกันบ้าง ตัวบ้านก็คือเพดานสูงโปร่งโล่งสบาย ด้านบนก็จะมี สาม ห้องนอนนะคะ ครอบครัวใหญ่นี่คือคุ้มเลย ตกแต่งเป็นห้องนอนหรือว่าห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ก็ได้ และห้องนี้ก็คือ master bedroom ห้องก็คือกว้างมากใหญ่มาก สามารถ built-in เป็น walk in closet ได้เลย มีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีระเบียงกว้างๆแบบนี้ออกไปชมวิวส่วนกลางที่นี่ก็ดีมากเช่นกัน มีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งคลับเฮาส์มีทั้งฟิตเนสสวนสาธารณะ หรือว่าการจัดสวนในหมู่บ้านก็คือดีมาก คือถ้าอยู่ในโครงการนี้ก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ จบครบในที่เดียวใครที่กำลังหาบ้านที่คิดว่าซื้อแล้วจบมาดูที่โครงการนี้ได้เลยค่ะ บ้านมารวยดีจริง ๆ